นอกเหนือจากนี้นะครับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามอบบ้านให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังครับ นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาลงพื้นที่บ้านโคกทรายหมู่ที่ 4 ตำบลโพรงขอไปครับตำบลโพรงจระเข้อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังมอบบ้านให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำป่าไหลหลากพร้อมมอบทุนการศึกษา 40 ทุนผ้าห่ม 250 ชุดและก็เครื่องครัวเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ชาวบ้านผู้ประสบอุทกภัย จากสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาบรรทัดเมื่อวันที่ 2 ธันวาคมปี 64 ที่ผ่านมาสร้างความเสียหายกับบ้านเรือนและก็ทรัพย์สินของประชาชนในตำบลโพรงจระเข้อำเภอย่านตาขาว 254 ครัวเรือนในพื้นที่หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 4 หมู่ 5 หมู่ 6 และหมู่ที่ 7 พื้นที่เกษตรได้รับความเสียหายรวม 74 ไร่ครับ
ซึ่งที่ผ่านมานะคะ หน่วยงานภาครัฐและเอกชนและประชาชนในพื้นที่ได้ความช่วยเหลือทั้งการขนย้ายสิ่งของทำความสะอาด ประกอบอาหารนำเครื่องจักรมาปรับพื้นที่ กิจกรรมจิตอาสา ซ่อมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหาย โดยได้มีการก่อสร้างบ้านใหม่ให้ประชาชน 5 หลัง และปรับปรุง 7 หลัง ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2564 ใช้ระยะเวลาก่อสร้าง 20 วัน สร้างความปลื้มใจให้แก่ประชาชนเป็นอย่างยิ่งค่ะ